เพื่อนไปแล้วเพื่อนแล้ว
มาชนมาชนเลยมึงชนเลยชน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 
ชนดิชนดิชนดิ
ไหวนะไหวนะเล่นเหมือนซ้อมนะ
อย่าอย่าแยกกลุ่มอย่าแยกกลุ่มถ้าใครรู้ว่าแตกกลุ่มมึงมึงรีบกลับเข้ามาในกลุ่มเพื่อนอย่าแตกกลุ่มนะอย่าแตกกลุ่มนะ
หาที่หาที่ลงเตียงหาที่ลง
สอยฟ้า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 
เสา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 
เฮ้ยฟ้ากูไอ้ไอ้นี่บล็อกไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรไอ้ไอ้บล็อกสี่เหลี่ยมอ่ะเออตู้แดงตู้แดงอ่ะตู้แดงอ่ะตู้แดง
อย่าอย่าชนไหนบล็อกสี่เหลี่ยมไหน
นี่นี่นี่สี่เหลี่ยมเนี่ย
สี่เหลี่ยมสีแดงมามามาลงตรงเพื่อนตรงสีแดง
มาบล็อกแดงมาแดงแดงบล็อกแดงบล็อกแดงอะไร
บล็อกแดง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 
หมดลงให้หมดลงให้หมดลงให้หมด
ไม่เพื่อนคนอีกฝั่งนึงไอ้โฮป
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปไม่ต้องรีบดันไม่ต้องรีบดันไม่ต้องรีบดัน ลำกลุ่มลำกลุ่มลำกลุ่ม
ลงกลุ่มนะไม่ได้ลงกลุ่ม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 กลุ่มกลุ่มกลุ่ม
ไม่เป็นไรให้มันยิงไป
รอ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 ปล่อยมันนอกไปเลยปล่อยมันนอกไปเลยปล่อยมันนอกไปเลย
ตัวไว้ไหนลงมาลงมาให้หมด
ได้ป่ะเพื่อนน้อยได้ป่ะ
ลงแล้วนะมันลงแล้วนะลงแล้วนะ
มันมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วรอรอรอ เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นดิเล่นดิเล่นดิ
มันวางอยู่เนี่ยมันวางอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
โซนนี่โซนไว้โซนไว้
โซนไว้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 
มาดิชนดิไม้ชนหน่อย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 
มาจนมาจนมาเจียจนมายัดมายัดมายัดมา
ส่งมาส่งมาส่งมา
ดูน้อง ตาย โง่ไอ้เหี้ยไอ้เพื่อนเราตาย ตาย
พี่ยังมันทิ้งแค่โง่เนี่ยยัดมัน
ยัดเหี้ยอะไร
คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรเหี้ยคุยอะไร
ยัง ศพมันมายังศพมันมาก่อนยังศพมันมาสวยสวยสวย
ไม่รู้นะไม่รู้ว่ามันชุบปะนะ
ไม่เป็นไรปล่อยชุบไป ตรงกลางนะไปตรงกลางไปตรงกลาง
นี่มันชุบละ
ได้มือมองเพื่อนได้เยอะดิ
หลัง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 เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะไม้อะ ยัดไป
กลับไปเล่นกับ เพื่อน โฟกัสไปกลางเลยเฮีย
ตัวโง่เลยพวกมึงตัวโง่เลย
เหี้ยทั้งปีนี่เหี้ยโง่
ชุบเบนชุบเบนหน่อย
เหี้ย
โดนเมหลังอีกแล้ว มึงเอากูยาวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
จุบเพื่อนจุบเพื่อน
เหี้ยขยะ
ป่วยตาย
ไอ้เหี้ยยกเดี๋ยวมึงโดนเลยยายไอ้สัตว์กูบอกเลยมึงอ่ะ
มึงกันใน อี พี ได้ แต่ยังมึง
เอาศพไปเดี๋ยวเบี้ยวไปเองเบี้ยวซ้ำ
เอาเพื่อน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 
ศพเอาไหนเอาศพเอาไหน
งอดิมึงเอาดิมึงเอาดิ
ตายดิเฮีย
เอาศพมันไป
จะออกไอ้
เอาศพออกเอาศพออกมาปืนดิ
แกงแตกไอ้เด็กเหี้ย
เปลี่ยนมีดไปเปียก
ไอ้มึงพูดดิ
รีเพื่อนรีเพื่อนในวันนี้
ไปเล่นผมไปเล่นจะไม่ต้องไม่ต้องตรงนี้ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวไป
ตายถือไว้ตายควายเหี้ยกากไอ้สัตว์ เล่นโคตรควายเลยเหี้ย
มึงกลับไปขวาเลยกลับไปขวาวนมาวนมา
ไปวนไปขวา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  วนไปตามปืนวนไปตามปืนวนไปตามปืน วนไปตามปืน
กลางนี่กูคุมให้
ระวังปืนนะปืนปืนรถมันมีอยู่บนรถ ยิงพี่เดี๋ยวผมซ้ำให้ ไปไปเอาศพออกเอาศพออกเดี๋ยวกูซ้ำเอง
เข้าไปคนหนึ่งเข้าไปหน่อย พี่เองน้องพี่เองมา
ตายพี่
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
เข้าไปหน่อย
ไปหน่อยไป
โอเคโอเคโอเค
กูกูกู ถือศพมา
เอ้ยเดี๋ยวนะคนดูผมผมลืมเปิดไมค์เหรอ
มามาเดินมาเดินมาเดิน
ไอ้เหี้ยผมผมผมลืมเปิดไมค์เหรอวะเนี่ย แต่ว่าผมพูดในเกมอยู่นะ
กลับมาเดินมาเดินมาเดินมา
ปืนผมผมจะบอกว่าปืนเขาอะเยอะมากคือแบบว่าไอ้เหี้ยผมหันหน้าไปเมื่อกี้คือผมทะลุมาไอ้เหี้ยปืนมันยืนเรียงกันสี่ตัวผมผมปิดไม่ได้เลยอะ ปืนมันเยอะเกินอะ
กูรถกู
แต่ปืนเยอะมากอะ
กักตรงนี้บอกเพื่อนเอามากักตรงนี้ได้บอกเพื่อนเอามากักตรงนี้ไปบอกเพื่อนเอาไปกักหลังให้หมดเลย
พ้นยังอ่ะ
ยังยังไม่พ้นเลย
ตัดเอดีกัน
หมดแล้วใช่ป่ะหมดแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวไปเอาศพผมขึ้นให้พี่พี่เอาฟิงขึ้นรถพี่เอาฟิงขึ้นรถ
เอ้ยไอ้วางวางวางป้นตัดเอดีนะ
อันนี้พี่ผู้หญิงเอามีดพี่คุยก่อน เอามึงจบไปก่อน มามาใครไม่มีศพขึ้นมาก่อนขึ้นมารถกูหน่อย
น่าจะโดนสวนนะ
ใครไม่มีศพขึ้นรถ
ไหนมึงบอกกูก่อก่อคุยอะไรฝีมือกูมีไอ้เหี้ยไอ้ใหญ่ไอ้สัตว์ไหนอะมึงไหวป่ะไอ้เหี้ยมึงไหวป่ะพี่สามีไหมล่ะพี่สามีไหมล่ะป่ะเอสเลยสองสามมาสองสามมา ไอ้กูสองไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้ลายกูกดที่สัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเอาหน่อยไอ้เหี้ยมึงโดนพี่กูเลยไอ้สัตว์ขยะสมองไม่มีเหี้ยไอ้โง่
ปืนไหม เราไปเจอเป็นไง
บ้านตรงนี้มีศพปืนบ้านตรงนี้มีใครมีตรงไหนมีศพปืนบ้างดูดิ
ไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย
มีปืนไหนมีปืนไหน
เรียกเรียกเพื่อนมาตรงนี้ดิมึงขึ้นบอลแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังรวมกำลังรวมศพไปกล้วยไปเอาศพอยู่
เอ้ยมีเอ้ยปนเอดีหรือป่ะเอดีสิบอันเลยเนี่ยคนเนี้ย
แป๊บแป๊บไปเอาศพ
พี่พี่
ไม้มีด
เอดีสิบอันเลยเนี่ยคนเนี้ยมีใครปนอีกปะไอเอดีว่างอีก
ตัวนี้
ข้างไหนรถกูอ่ะ
สามร้อยกว่า
ไหนไหนเอาปืนสามมาดิ
เป็นสามอยู่ใน
เอาปืนให้คนอุ้มชวนเลย
เอดีเหลือหนึ่งอันนะเอดี
เอาตรงนะเว้ยมันชนะไม่ได้เหี้ยปืนผมเยอะเกิน
เอดีไม่ได้ใช้เลยกู
ชนะไงวะคิดปั๊บ
ไอ้ไอ้โบ้ไปไหนแล้ว
ปืนเยอะขนาดนี้ชนะไงวะเนี่ย
มีตัวปืนอีกปะ
ถ้าหาหาคนปืนนี่หาคนเล่นปืน
คนนี้อุ้มกูไม่ได้เหล็กมีเท่ากูเลย
รีบรีบรีบเอาไปห่อ
กล้วยมายังวะไอ้กล้วย
รีบขึ้นมาทิ้งอย่างนี้ดิมึงถือออกไปเร็ว
ถือเลย
มาแล้ว
พี่พี่ปักพี่ปักพี่ปัก บอกเพื่อนเคลียร์อะไรเสร็จแล้วขึ้นรถเลย น่าจะโดนสวนเยอะ